หัวข้อนี้นะคะ เราจะพิมพ์รายงานการจ่ายเงินเดือนและภาษีกันค่ะ เราจะเข้าที่เมนูเงินเดือนนะคะ เราจะทำการแตกหัวข้อย่อยของเงินเดือนออกมาค่ะคือกดที่เครื่องหมายบวกข้างหน้าตรงนี้ค่ะ เมื่อแตกออกมาแล้วนะคะ เราจะเข้าที่รายงานตรวจสอบค่ะ แล้วเราก็จะเลือกอันนี้ค่ะ พิมพ์รายงานประวัติเงินเดือนเงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือนค่ะ เราดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะให้เราเลือกช่วงเดือนค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น 02/2558 นะคะ ถึงก็ 02/2558 เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะกดโอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกปริ้นค่ะ ดูทางจอภาพนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีรายการขึ้นมาค่ะ ยาวมากเลยนะคะ ก็จะมีรายการของทั้ง3คนนะคะ มีบอกเงินเดือน มีบอกว่ามีใครได้เบี้ยขยันบ้าง แล้วก็มีใครโดนหักการขาดงานบ้างนะคะ แล้วก็มีค่าประกันสังคม มีภาษีอย่างหน้าที่จ่าย แล้วก็เงินเดือนที่ทุกคนได้ ยอดรวมเงินเดือนตรงนี้ เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ Escape ออกค่ะ ออกจากหน้าจอนะคะ กด Escape ค่ะ แล้วเรากด Cancel ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับรายงานการจ่ายค่าจ้างนะคะ